ยังอยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการจัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสร้างฝายชะลอน้ำซอยซีเมนต์ค่ะ ที่สำนักสงฆ์วัดถ้ำมุนีเขาวง ตำบลช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ นายชุมพิษเดชรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นประธานในพิธีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสร้างฝายชะลอน้ำซอยซีเมนต์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่สะบ่อดินขาว อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 ประชาชนจิตอาสาทุกภาคส่วนค่ะ ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำซอยซีเมนต์ในครั้งนี้ค่ะ
การสร้างฝายชะลอน้ำซอยซีเมนต์นี้นะครับ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่สระบ่อดินขาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อย่างยั่งยืน พร้อมทั้งฟื้นฟูป่า และเป็นพื้นที่รับน้ำในช่วงฤดูฝน เพื่อเพิ่มปริมาณการเก็บน้ำนะครับ โดยมีทางบริษัท SCG ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมาร่วมสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้นะครับ ซึ่งโครงการนี้จะได้ประโยชน์ในพื้นที่ 2 ตำบลครับ ที่ตำบลช่องแค และตำบลพรหมนิมิตร โดยใน ที่ผ่านมานะครับมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรนะครับ โดยพระราชทานโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาว ให้สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีอาชีพที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือช่วยเติมน้ำใต้ดิน ซึ่งจะช่วยในระบบนิเวศน้ำใต้ดินที่หล่อเลี้ยงชุมชน โดยรอบภูเขาอีกด้วยครับ